สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงและก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเติมพลังใจของเราให้ มีความหนักแน่นนะคะ เข้มแข็งมากขึ้นเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งลบๆที่มันเข้ามากระทบจิตใจของเรานะคะทุกคนอะไรไปต่อไม่ได้ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอเราอยู่นะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาดูความสุขนะคะว่า ความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ เป็นอย่างไรแล้วก็คืออะไรนะคะ3ไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่1นะคะ ภาพที่2ภาพที่3เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ จะมาดูความสุขนะคะว่าความสุขของการสิ้นสุดการรอคอย ของคุณเร็วๆนี้ เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิของคนกองที่1ความสุขของการสิ้นสุดการรอคอย ของคนกองที่1ค่ะ ว้าว Judgment นะคะ คุณจะได้เป็นผู้เลือก ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความกระจ่างไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รู้ความจริงจะเดินหน้าต่อไปได้ แบบ โล่งมีความสุขมากๆเลยทีเดียว ได้ตกลงได้ตัดสินใจเป็นผู้เลือกผู้ดีที่สุดนะคะ เป็นผู้ชนะเลยทีเดียวนะคะ Judgment คุณอยากได้รู้ความจริงอะไรคุณก็จะได้รู้ ว้าว ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ10ถ้วยคือการแต่งงานนะคะ The Hangman Devil สี่เหรียญนะคะ ความหวงแหนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สิ่งใดก็ตาม ถ้ามันไม่ได้กระจ่างนะคะ ถ้ามันไม่ได้กระจ่างแสดงว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีจังหวะที่ใช่ในการสร้างครอบครัว คุณจะได้สร้างครอบครัว การรอคอย การ หวงแหนความสัมพันธ์สี่เหรียญ Devil Devil ในที่นี้หมายถึงความคลั่งไคล้ ความเสน่หา ความต้องการจะสร้างครอบครัว ความต้องการนะคะ ในเรื่องของความสุข แล้วก็ในทุกๆเรื่องที่ต้องการจดจ่อมุ่งมั่นจริงจัง อยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับใครที่เขามีความอบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่นเป็นสุภาพบุรุษ และก็เป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะเขาจะจดจ่อแน่วแน่แห่งการหวงแหนความสัมพันธ์ การหวงแหน การต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้น 10 ถ้วยเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของความรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้ และเป็นคนที่มี passion ของ การต้องการนะคะ ที่จะทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ ด้วยความที่ว่าเป็น 10 ถ้วย Judgment คือการได้ตกลงว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะถึงขั้นสู่ 10 ถ้วยหรือไม่เป็นที่ที่ เป็นความต้องการที่คุณจะต้องการเลือกและตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ พลังงานแห่งไพ่ออกมาบอกว่า ความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยนะคะ และที่กำลังจะเกิดขึ้น เร็วๆนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ช่วงเวลาจังหวะชีวิตของคนเรา อะไรก็ตามมันจะกระจ่างและมันจะลงตัวในวันที่ใช่เวลาที่เหมาะสม 10 ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ความฝันทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้น The Hangman การที่เราใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเป็นเครื่องพิสูจน์ อะไรที่มันนิ่งๆ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ มันจะไปลงตัวในจังหวะที่ใช่ อะไรที่ไปต่อไม่ได้ คุณก็จะได้ รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้ แล้วคุณจะได้ move on ให้เร็วที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ค่ะ ยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้ อะไรที่มันไปต่อได้ มันจะรู้สึกว่า มันจะ โฟลว์ แล้วมันจะมีความสุขมากๆค่ะ มันจะมั่นคงนะคะ ออกมาแล้ว Temperance นะคะ การปรับความเข้าใจ กล้องสั่นขออภัยนะคะ การปรับความเข้าใจหรืออะไรก็ตามค่ะ คุณจะเจอกับใครที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม สายใยสายความสัมพันธ์ยังคงคิดถึงและอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้ ถ้า คุณเจอใครที่มีความแตกต่างหรือว่ามีปัญหาหรือว่าความห่างไกลยังไงก็ตามอะค่ะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน เพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับใครที่มีความแตกต่างจากคุณ มีการทิ้งระยะห่างกันไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใช้เวลากับสิ่งที่เป็นอยู่กับเรานะตอนนี้ ความฝัน dreaming นะคะ มันจะไปต่อได้ไม่ได้นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรา มันจะไปลงตัวในจังหวะที่ใช่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะได้เป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในการที่จะ ตกลงแต่งงานมีครอบครัวกับใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณ เป็นคนที่หวงแหนในเรื่องราวความรัก เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่มีอุปสรรคในเรื่องราวความรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้ค่ะ และคุณกับเขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน การพูดคุยกันอย่างเปิดอกนะคะ เพราะมันไม่งั้นมันจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้ พูดคุยกันอย่างเปิดอก แล้วก็รักกันอย่างเหนียวแน่นมากๆ คือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น และก็มีความต่างที่ลงตัวแต่มีแรงดึงดูดและความปรารถนาซึ่งกันและกัน เพราะขึ้นเป็น The Temperance สายใหญ่ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ยังคงได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณ คือการได้สร้างครอบครัวและแต่งงานนั่นเองนะคะ และเป็นการสร้างครอบครัวแต่งงาน กับสิ่งที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ คุณเป็นผู้เลือกและเป็นผู้เลือกที่มีคุณค่า และก็งดงามมากๆค่ะ ขอ Romance Angel สัก2ใบนะคะ เอ๊ะ <laughs> วันนี้นะคะ มือไม้ อ่อน จริงๆ มือไม้ก็อ่อนตลอดเลยนะคะ ไพ่หล่นตลอดเลยนะ ขอ2ใบค่ะ Engagement คุณจะได้มั่นหมายแน่นอน คุณจะได้เป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสินใจได้มั่นหมาย แล้วก็ได้สร้างครอบครัว10ถ้วยค่ะ Romance Angels บอกว่าอย่างนั้น Soulmate ค่ะ Yes this is your soulmate Soulmate ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ และ Soulmate ของคุณจะเข้ามามั่นหมายแต่งงานค่ะ แล้วก็สร้างครอบครัว มีลูกด้วยกันที่อบอุ่นอย่างน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นความฝันของคุณจะเป็นจริงค่ะ คนกองที่1นะคะ ความสุขของการสิ้นสุดของการรอคอยนะคะ ที่กำลังจะ เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ หรือในช่วงเวลาของชีวิตแต่ละคน ยังไงขอให้ทุกคนมั่นใจว่าคุณจะเจอโซเมท แล้วก็มั่นหมาย แล้วก็ได้แต่งงานสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อแม่ลูกด้วยกันนะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้คนกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่านะคะ อยากทอยลูกเต๋าให้ทุกคนด้วยนะคะ ได้เลขอะไรวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ เลข10 10ถ้วย แล้วก็เลข10ค่ะ เป็นความอุดมสมบูรณ์จริงๆ ความสุขสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย ขอให้มีความสุขจนล้นออกมานะคะ แล้วก็เป็นความโรแมนติกที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความฝันแรงบันดาลใจ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังที่เขาคนนี้จะเข้ามา support และดูแลคุณ ได้แต่งงานได้มั่นหมายกับ soulmate ของคุณนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ค่ะ คนกองที่2นะ เรามาดูซิเป็นอย่างไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2ความสุขของการสิ้นสุดการรอคอย ของคุณเร็วๆนี้ 8 ดาบ 9 ดาบ The Emperor ว้าว คุณจะได้เจอ The Emperor นะคะ ผู้เป็นคนชัดเจนในความสัมพันธ์ คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ขี้หึงขี้หวง 9 ถ้วย ว้าว คุณจะได้เจอกับ The Emperor ค่ะทุกคนนะคะ ขออีกหนึ่งใบละกัน คนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ มากๆเลย อัศวินดาบ ธาตุลมนะคะ อัศวินดาบธาตุลม The Emperor ตัวตนของเขาเป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้เลยนะคะ มีทุกอย่างพร้อมคนคนนี้หน้าที่การงานการเงิน สามารถ support และดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นเขาก็สามารถ support และให้คุณได้นะคะ เป็นคนชัดเจนในตัวตนของตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีความชัดเจน รักก็รัก ชอบก็ชอบ ใช่ก็คือใช่ ก็จะรักแบบนั้น ก็จะทำแบบนั้น สามารถที่จะเป็นผู้ให้ความอบอุ่นคุณได้นะคะ เป็นเหมือนดั่งพ่อที่สามารถดูแลลูกได้ เป็นคนที่อบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะขี้หึงขี้หวง ทำอะไรตรงๆ พูดตรงทำตรง อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่ก็จะโรแมนติกในแบบที่เขาเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นความที่เขาเป็น The Emperor มีความนิ่งๆมากๆเลย มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย และเขาเป็น9ถ้วยด้วยนะคะ โสดแบบมีความสุขด้วยตอนนี้นะคะ happy ดูดีมีเสน่ห์คนคนนี้ มีคนเข้าหาเยอะ ชื่นชอบเขาเยอะ ถ้าเป็นโสดก็คือเป็นโสดแบบสวยๆและหล่อนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อย่างที่บอก ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะ เขาจะสามารถดูแลคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ support และดูแลคุณทุกอย่างให้แบบความสุขกับคุณแบบมั่นคงมากๆเลย ด้วยความที่ว่าเขามีความมั่นคง แล้วก็มีความชัดเจนในตัวเอง ขี้หึงขี้หวงนะ มีความคิดมากด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ นอนไม่หลับยึดมั่นยึดติดมากๆเลยตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาหาคุณแล้ว เขาจะไม่ยอมไปไหนจากคุณ นะคะ จะไม่ยอมไปไหน ความห่างความกังวลมากๆเลย เพราะเขาจะรู้สึกว่ากังวลและเป็นห่วงคุณมาก ถึงเขาจะไม่พูดอะไรนะคะ ไม่ได้แสดงออกอะไร แต่ความรู้สึกในใจเขาว่า เขาจะ นอนไม่หลับ กังวลคิดมากด้วยความเป็นห่วงคุณ หรือว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะรู้สึกว่าอยากที่จะพยายามเข้ามาหาคุณให้ได้ 2ถ้วยค่ะ Two of Cups ว้าว เป็นพลังงานที่ Twin Flame ก็ได้ หรือความรักที่เป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณ หรือเป็นคู่รักกันจริงๆ เด็กอัศวินดาบ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารออนไลน์จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าได้รับการติดต่อกันออนไลน์ก็ได้ 2ถ้วยค่ะ คุณกับเขามีความแตกต่างกันแน่แท้ นะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุที่ต่างกันมากๆ แดนไกลต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้จะเป็นแรงดึงดูดและความปรารถนาเข้ามาหาคุณ เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ นัดเจอคุณดินเนอร์แล้วก็ทานข้าวกัน พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลตรงไปตรงมา แบบผู้ใหญ่คุยกันนะคะ คุยกันตรงๆเลยทีเดียว เพราะเขามีความเป็นผู้ใหญ่มาก The Emperor เขามีความชัดเจนนะคะ พูดจริงก็คือทำจริงนะคะ อะไรที่ยังไม่ใช่อาจจะนิ่งไปก่อน แล้วก็เงียบไปก่อน ถ้าคุณมีความโกรธ ความโมโห เขาก็อาจจะใช้ความเงียบนั้นนะคะ สยบความดราม่านั้นลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้อะไรมันใจเย็นๆ แล้วก็ได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอบอุ่นนะคะ อบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ มันจะรู้สึกว่ามีความสัมผัสอะไรที่พิเศษ เขาจะแตกต่างจากคนอื่น อาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกัน รู้สึกว่าใช่ซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรก มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน spark ซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรก ถึงจะมีความแตกต่าง แต่ครั้งแรกก็รู้สึกว่า เหมือนกันเหลือเกินนะคะ ทำไมคุ้นเคยมากๆเลย ทำไมหัวใจมันบอกว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนคิดมาก ขี้หึง ขี้หวงนะคะ แล้วก็ขี้กลัวด้วย ถึงแม้ในใจเขาจะมีความ ภายนอกเขาจะมีความหนักแน่น มีความเป็นผู้นำยังไงก็ตามนะคะ แต่ภายในก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ friendly อ่อนหวาน แล้วก็นิสัยดี อ่อนไหวนะคะ อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยโรแมนติก แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนจิตใจดีและเป็นผู้ให้ให้ได้นะคะ ช่วยเหลือดูแลและ support นะคะ คุณได้ดีเลยนะคะ นี่คือ การความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ จะได้รับการติดต่อสื่อสารพูดคุยจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างที่บอกไปค่ะ และเป็นความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาพัฒนาเป็นคู่รักด้วย เพราะว่าขึ้น2ถ้วยนะคะ เป็นคู่รักที่เป็นคู่รักกันจริงๆ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นรักแท้ เพราะว่าตั้งแต่ใช่ก็เจอกันแล้ว เจอกันแล้วรู้สึกว่าใช่ซึ่งกันและกันนะคะ New Love ค่ะ จะเป็น New Love สำหรับคุณ จะเป็น a new person ที่คุณจะได้พบเจอนะคะ ความสุขที่เป็นแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน Make the effort ค่ะ มันจะเป็นรักที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็น step by step step ให้คุณรู้ว่าอะไรเป็นความรักที่ละมุนเหมือนเด็กๆนะคะ เขาจะมาทำให้คุณได้รู้สึก และได้รู้จักกับความรักที่ step by step ไม่ต้องรีบ เพราะด้วยความที่ว่าเป็น The Emperor ผู้นิ่งๆ แล้วก็มีความเก่ง มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย สามารถ support ดูแลคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่ความนิ่งของเขา ความชัดเจน แล้วก็ความมั่นคงนะคะ รักก็คือรัก ชอบก็คือชอบ ใช่ก็คือใช่อยู่อย่างนั้นนะคะ จะทำอะไรอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ คนที่รักจริงรักแท้จะต้องทำอะไรสม่ำเสมอ แล้วก็ให้เกียรติเรานะคะ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน คนคนนี้จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของคุณ จะเข้ามา support แล้วก็ดูแลคุณเป็น New Love ด้วย เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะว่าได้เลขอะไรนะ ไพ่สวยงามมากๆขึ้น Two of Cups นะคะ เลข 9 ค่ะทุกคนนะคะ เลข 9 ขอให้เป็น 9 ที่ 9 แห่งคู่รัก 9 แห่ง New Love ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เขาเป็น 9 ถ้วยที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณให้สมบูรณ์ค่ะนะคะ เขาเป็น 9 ถ้วยที่สมบูรณ์อยู่แล้ว เขาจะมาเติมเต็มคุณให้ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นไปอีก ก็คือความสุขของการสิ้นสุดการรอคอย เขาจะเข้ามาดูแล support และก็เข้ามาสร้างความรักที่เป็นความรักเป็นคู่รักจริงๆ เพราะเขาจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มาให้กับคุณนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานและเป็นความสุขในวันนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราเช้านี้เรามาดูซิว่าความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ค่ะ คนกองที่3นะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่3ความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ค่ะ คนกองที่3 ออกมา3ใบเลยนะคะ ขอใหม่นะคะ 10ถ้วย โอ้โห คุณจะได้แต่งงานค่ะ คุณจะมี <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ว้าว 1เหรียญ คุณจะได้โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยอะค่ะ มันจะเป็นโอกาสที่เป็นรูปธรรมจริงๆ เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มั่นคงมากๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ 8เหรียญ The Hierophant นะคะ จะได้แต่งงานสร้างครอบครัว The Star 1ถ้วยสวยงามมากๆจริงๆค่ะทุกคน ง่ายมากเลย ความรู้สึกเป็นการสิ้นสุดของการรอคอยจริงๆนะคะ อะไรที่ได้มาแบบยากๆ มันจะมีคุณค่ามากๆ ง่ายหมายถึงวันที่ใช่เวลาที่ใช่ค่ะทุกคนมันจะลงตัวแล้วมันจะง่ายแล้วมันจะเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึกแล้วก็ช่วงจังหวะชีวิตของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นความสุขของการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ ได้แต่งงานได้จดทะเบียน ได้ถูกขอแต่งงานนะคะ ได้จดทะเบียนสมรส แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยพ่อแม่ลูก เป็นความอบอุ่นที่คุณรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ ความโรแมนติกในเรื่องของความรัก 1เหรียญได้มีโชคดีเรื่องของการเงินด้วย คนคนนี้เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเป็นดั่งโชคดีเลยจริงๆนะคะ และเขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงาน คุณจะได้รับของขวัญ ได้รับการ offer ได้รับการดูแล 8 เหรียญความมั่นคงนะคะ ถึงมันจะดูความสัมพันธ์ที่แบบว่านิ่งๆ แต่มีความมั่นคงมากๆ เขาคนนี้ขยันทำงาน ทำมาหากินมากๆค่ะ อาจจะเป็นคนที่สันโดษด้วย สันโดษสามารถอยู่คนเดียวได้ หรือว่าเป็นโสดมานานหลายปีก็ได้แบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาด้วยก็ได้ หรือเป็นคนที่ popular นะคะ มีสังคมมากมายนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์และดูดีมีออร่ามากๆนะคะ เป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ แล้วเป็นธาตุอะไรก็ได้ เพราะเป็นพลังงานรวมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เริ่มต้นความรักจริงๆ 1ถ้วย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จริงๆ เป็น The Star ที่เป็นแห่งการฟูมฟัก เขาจะมาฟูมฟักความรู้สึก การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมา ถ้าคุณเคยเจ็บปวดเสียใจยังไงก็ตามแต่นะคะ เพราะเขาคนนี้จะมองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง มองหาความสัมพันธ์แบบ serious relationship จริงๆ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ของการแต่งงานสร้างครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มั่นคง แล้วก็โรแมนติกนะคะ เขาไม่ว่าจะอยู่ไกลจากคุณแค่ไหนก็ตาม พรหมลิขิตก็ต้องนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอยู่แล้ว เพราะคุณกับเขาจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน จะมาเยียวยาหัวใจ จะมาเยียวยาสิ่งอดีตที่ผ่านมาที่มันเจ็บปวดเหลือเกิน ให้มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง อย่างที่คุณสองคนเคยเรียกร้องและเคยต้องการนะคะ เพราะฉะนั้น1ถ้วยคือการเริ่มต้นของความรัก เริ่มต้นของคู่รักนั่นเอง 1ถ้วยคือ1ถ้วยที่เกิดขึ้นจริงสัมผัสและจับต้องได้จริงๆ พลังงานไพ่ทั้ง6ใบคือเป็นรูปธรรมทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นบนพื้นฐานความเป็นจริง 1ถ้วยความรู้สึกของความรู้สึกโรแมนติกทั้งนั้นเลย ความรู้สึกรัก ความรู้สึก ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแบบสวยงามมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าเป็น The Star ด้วย เป็น The Hierophant ที่มีแต่การ Commitment คุณจะได้ Commitment คุณจะได้เริ่มต้นแต่สิ่งที่สวยงาม คือเป็นไพ่ที่สมบูรณ์มากๆเลยอะค่ะ มั่นคงหนักแน่น แล้วก็จริงจัง แล้วก็เริ่มต้นแบบสุขสกาวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น New Beginnings ค่ะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ การเริ่มต้นในเรื่องของความรักครอบครัว ความสุขสมหวัง การมั่นหมาย การจดทะเบียน ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างสวยงาม และเป็นการเริ่มต้นแบบสิ้นสุดของการรอคอย แต่ถึงจะสิ้นสุดการรอคอยมันก็คือการเริ่มต้นอยู่ดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นโอกาสที่เขาคนนี้จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบมั่นคงมากๆค่ะ แล้วก็หนักแน่นมากๆ และมันจะเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเลย คุณจะมีครอบครัวพ่อแม่ลูกที่อบอุ่น อย่างที่คุณต้องการ คุณจะมีลูกน้อยอย่างที่คุณต้องการนะคะ เขาจะพาคุณไปอยู่ในบ้านของเขา พาคุณกลับบ้าน พาคุณไป ที่ที่มีความสุข ความอบอุ่นนะคะ สายรุ้งนะคะ ถ้วย ต้นไม้ สิ่งต่างๆนะคะ เกิดขึ้นอย่างสวยงาม 1เหรียญ เป็น1เหรียญที่มีคุณค่าและก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เกิดขึ้นจริงสัมผัสและจับต้องได้เป็นรูปธรรมจริงๆ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างมั่นคงจริงๆค่ะ อยากบอกว่ามั่นคงจริงๆ หนักแน่นเข้มแข็ง 8 เหรียญ มุ่งมั่นและจริงจัง เพราะจะประสบความสำเร็จ คนคนนี้ทำทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลาย ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และก็สามารถ support ดูแลคุณได้ด้วย เพราะเป็นคนขยันทำงานหากินหนักแน่น และก็เป็นคนที่ เข้ามา commitment แต่งงาน แล้วก็เริ่มความสัมพันธ์กับคุณแบบที่จริงจังด้วยนะคะทุกคน ว้าว ไพ่สวยงามมากๆเลย 6 ใบนะคะ มันมีแต่พลังความรู้สึกที่รับรู้ได้คืออบอุ่นและมั่นคงมากๆค่ะ แล้วก็มีความสุขและโรแมนติกมากๆเลย ไพ่ออกมาแล้วค่ะ very soon แล้วก็ true love นะคะ Romance Angels ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้จริงๆตาม topic ของเรานะคะ Clear Energy อะไรเก่าๆออกไป คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นที่เป็นรักแท้ This is the romance of a lifetime ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับ ความโรแมนติก ที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลย เป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตของความรักโรแมนติกของรักแท้จริงๆ แล้วก็เร็วๆนี้ด้วย สวยงามมากๆจริงๆค่ะ คนกองที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะคะ เลข1ค่ะทุกคน เลข1แล้วก็1เหรียญ10ถ้วย เป็นพลังของความรู้สึกที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความโรแมนติก เป็นรักแท้ แล้วก็มั่นคงจริงๆ เพราะฉะนั้นความสุขจริงๆ ความโรแมนติกจริงๆ ที่เป็นการสิ้นสุดการรอคอยของคุณเร็วๆนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังมากๆ เจอรักแท้เร็วๆ แต่งงานเร็วๆ มีครอบครัว มีลูกเร็วๆนะคะ แล้วก็มั่นคง จับต้องได้บนพื้นฐานความเป็นจริง มีแต่ความสุขสมหวัง สุขสำเร็จ สุขสกาว สุขสวัยนะคะ แสงสว่างแห่งสายรุ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นแบบความสวยงาม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้ เจอรักแท้เร็วๆในเร็วๆวันนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ